นี่เป็นบรรยากาศของลิมาเปรูนะครับ นี่คือถนนที่กำลังจะวิ่งไปสนามบิน บรรยากาศก็ถือว่าคึกคักมากสำหรับวันพฤหัส รถติด เปรูและลาตินอเมริกาตอนนี้ก็ยังเป็นที่ที่มีการระบาดของโควิดอย่างมากครับ มาตรการของรัฐบาลก็ค่อนข้างเข้มข้น รถราถือว่าออกมาเยอะทีเดียว จะเห็นว่าคนต้องใส่มาสก์ขับรถก็ต้องใส่มาสก์นะครับ แม้แต่ตอนนี้ผมพูดผมก็ใส่มาสก์ซึ่งทำให้เสียงดีนะครับ เพราะว่ามันจะมีอะคูสติก ตอนนี้ก็พวกมอเตอร์ไซค์ส่งของเยอะไปหมด